กราบนมัสการพระภิกษุสามเณรทุกรูปด้วยความเคารพอย่างยิ่งเจ้าค่ะ สวัสดีญาติธรรมทุกคนทุกท่าน เจ้าค่ะ สาธุนะเจ้าค่ะก็ พอดีว่าวันนี้อาจารย์ มาเร็วนะเจ้าค่ะ เมื่อสักครู่ก็มี หลวงพ่อ มาจากอำเภอวังน้ำเขียวนะคะ ที่จังหวัดโคราช ท่าน ก็ไปสร้างสำนักอยู่ที่ วังน้ำเขียว หลายปีเจ้าค่ะก็คิดถึงโยมอาจารย์มาก ก็เลยมาเยี่ยมแล้วก็ สนทนาธรรมกันตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วท่านเพิ่งเพิ่งกลับนะเจ้าค่ะ ตอนนี้อาจารย์ก็ยังรู้สึกเมื่อยแก้มอยู่เลยเจ้าค่ะ ที่ สนทนาธรรม แล้วก็เป็นเหตุให้ หลวงพ่อได้ แจ่มแจ้งในธรรม มหัศจรรย์มาก คือหลวงพ่อเนี่ย แค่อยู่ที่อุเบกขา แล้วก็มีความสุขมาก ในอุเบกขานั่นแหละเจ้าค่ะ มานานเหลือเกินแล้วนะเจ้าค่ะ ทีนี้ ก็เลย รู้สภาวะทิ้งอุเบกขาแหละ เมื่อกี้นะเจ้าค่ะ ก็เห็นจิตไม่ใช่อุเบกขาอารมณ์อันเอกผุดมีขึ้นเห็นความเพียร ไม่ใช่เราเห็น สัมปชัญญะไม่ใช่เราเห็นอาการ ที่จิต นะคะ ที่จิตนั้นว่างเปล่าจากตัวตนแต่เห็นขันธ์ระบบของขันธ์ห้าทั้งหมดทำงาน อยู่ด้านล่างจิตก็อยู่ พลากออกไปจากขันธ์อยู่เหนือกาย หลวงพ่อก็ บอกว่า ตอนเดินบิณฑบาต ก็สวดปฏิโมกข์ไป ตอน อ่า อะไรนะท่านอาจารย์พิรวัตรก็ทำวัดสวด
ทำสวดมนต์ทำวัด
เอ่อสวดมนต์ทำวัดแปลด้วยธรรมจักรกับปวัตนสูตรแปล
อนัตตลักษณ์
อนัตตลักขณสูตรแปล
อาทิตยะโส
อะไรอีกนะสูตรอะไรอีกนะคะ
อาทิตยะ
อัคคิ
อาทิ
อังอาทิตอาทิตตะปริยายสูตรนะเจ้าคะอันก็สวดแปลจนคล่องแคล่วขึ้นใจ ทีนี้ พอสนทนาธรรมแล้วก็อาจารย์ก็ บอกมรรคไปด้วย ปรากฏว่าพอ จิตนะเจ้าคะ พอจิตตรงเนี้ย หลุด หลุดพ้นออกจาก ขันธ์นะเจ้าค่ะ หลุดพ้นออกจากขันธ์ได้เนี่ย ธรรมที่ เป็น ที่เป็นที่ท่านสวดจนคล่องปากขึ้นใจเจ้าค่ะก็กลายเป็น สัญญาในในปริยัตินะเจ้าค่ะ สัญญาในปริยัติตั้งขึ้นก็ทำให้เห็นสัจจะ นะเจ้าค่ะ เห็นสัจจะ สัญญาคือเห็นความจริง หลวงพ่อก็ นอกจากนั้นก็ไม่อยากจะเล่ามากเท่าค่ะถ้าเล่ามาก หรือว่าเล่ามาถึงขนาดนี้แล้ว เล่าต่อดี นะเจ้าค่ะถ้าเล่ามากเขาก็หาว่าเราอุตรินะคะสำรวมจิตไว้นะเจ้าค่ะสำรวมจิตไว้อย่าอย่าคิดเกินเลย ให้พากันคิดอยู่ในกรอบให้พากันตั้งอยู่ในกุศลคุณงามความดีคิดแต่สิ่งดีๆก็เป็นบุญนะเจ้าค่ะถ้าคิดสงสัยหรือคิดไม่ดี หรือคิดเพ่งโทษก็จะเป็นบาปได้นะเจ้าค่ะ นอกนั้นก็เอาเป็นว่าเรื่องมหัศจรรย์อีกมากมายในธรรมก็ไม่เล่าแล้วกันเจ้าค่ะเพราะถ้าเล่าไปก็จะทำให้ผู้ที่คิดบาปเป็นบาปอกุศลได้นะเจ้าค่ะ ก็เอาเป็นว่า ช่วงแรกๆอาจารย์ก็จะทักทายลักษณะแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวอาจารย์บอกอารมณ์ขณะที่อยู่ในในมรรคพอพูดถึงขณะอารมณ์ที่อยู่ในมรรคก็นึกถึงตอนสนทนากับหลวงพ่อเรื่อง อานาปานสติเมื่อสักครู่ที่หลวงพ่อค้างอยู่ที่จิตตั้งมั่น ก็เลย กราบเรียนหลวงพ่อถอยกลับมาอยู่ตรงนี้แล้วแยกจิตตสังขารให้ออกก่อน และแยกจิตตสังขารออกได้แล้วเนี่ยพอไปถึงจิตตั้งมั่นถึงจะเห็นวิญญาณตั้งขึ้นในขันธ์ต่างๆเหมือนที่อาจารย์ออกอากาศไปเมื่อวานนะเจ้าค่ะ แล้วก็สนทนาในมรรคอื่นๆอีกมากมายเจ้าค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวอาจารย์รีบออกแล้วกัน นะคะจะมีสามช่วงช่วงต้นอาจารย์สนทนาทั่วไปอย่างนี้เจ้าค่ะแล้วก็ช่วงที่สองให้อารมณ์ในขณะที่อยู่ในมรรคซึ่งสติเป็นอัตโนมัตินะคะแล้วก็ช่วงที่สามทักทายสนทนาก่อนจบ เออแต่ นะคะแต่ก็มีแต่อีกนะคะก่อนอื่นเมื่อเมื่อคืนเนี่ย ประมาณตีสองหรือตีหนึ่งไม่แน่ใจอาจารย์จำไม่ได้นะเจ้าค่ะ อาจารย์โพสต์ว่าพระอรหันต์ท่านยังมีเจตนาอยู่ ท่านยังไม่ปรินิพพานยังไม่ ตายจากโลกนี้ตามที่พวกเราเข้าใจนะเจ้าค่ะแต่ท่านสิ้นกิเลสแล้วแต่ท่านก็มีชีวิตอยู่เนี่ย มีบางท่านเข้าใจผิดคิดว่า พระอรหันต์ไม่มีเจตนาแล้วเพราะเอ่อ คิดเอาตรึกเอาเทียบกับ ปฏิจจสมุปบาทในฝ่ายขาเกิดและขาดับนะเจ้าค่ะว่าเพราะมีอวิชชาจึงมีสังขารทีนี้ก็ไปไปคิดเอาไปเทียบเอาว่า สังขารนั้นคือเจตนา ถ้าเกิดเป็นพระอรหันต์สิ้นกิเลสแล้วเนี่ยก็คือไม่มีอวิชชาแล้วเมื่ออวิชชาดับสังขารก็ดับก็เลยคิดว่าเจตนานั้นมันดับมันไม่มีเจตนา ด้วยความเป็นปุถุชนตรึกนึกเอาในธรรมโดยที่เข้าไม่ถึงนะเจ้าคะ ก็จะพูดผิดว่าพระอรหันต์ไม่มีเจตนาแล้วดับเจตนา แล้วก็ ไม่มีผัสสะแล้วดับผัสสะ ซึ่งเป็นการกล่าวผิด ที่ว่ากล่าวผิดเพราะอะไร เพราะว่าอย่างนี้เจ้าค่ะ ถ้าตราบใดยังมีตา มีอายตนะใช่ไหมคะคือตาอยู่ ที่ต่ออายตนะคือหูอยู่ที่ต่ออายตนะคือจมูกอยู่ที่ต่ออายตนะคือปากอยู่เนี่ยคือลิ้นนะเจ้าค่ะที่ต่ออายตนะคือกายอยู่แล้วก็ที่ต่ออายตนะคือใจ นะคะมโนวิญญาณตรงเนี้ยที่เป็นทางผ่านของวิญญาณผ่านใจตรงเนี้ยแล้วก็ เอ่อเขาเรียกว่า ประกอบพร้อมด้วยนะคะพอผ่านใจปุ๊บก็ประกอบพร้อมด้วยกับอารมณ์ ตั้งขึ้น ในเวลานั้นชื่อว่ามีผัสสะเจ้าค่ะ มีผัสสะไม่ใช่ว่าดับผัสสะนะเจ้าค่ะ ฉะนั้น อาจารย์ก็เลยเขียนโพสต์ลงไปนะเจ้าค่ะว่าพระอรหันต์ท่านมีชีวิตอยู่ท่านมีเจตนา นะเจ้าค่ะแต่เมื่อไม่เป็นเราในเจตนานั้นก็เลยไม่ติดข้องอยู่ในสังขาร ที่ท่าน ไม่มีความเป็นเราในเจตนานั้นไม่ติดข้องอยู่ในสังขารนั้นเพราะจิต ไม่มีกิเลส ที่จิตไม่มีกิเลสนั้นก็มีสาเหตุมาจากสัมมาสมาธิได้มาตรฐานนะเจ้าค่ะ ท่านก็ใช้ชีวิตอยู่เหมือนเราทั้งหมดนี่แหละเจ้าค่ะแต่ท่าน ไม่มีเจตนาที่เป็นไปเพื่อการสร้างภพ เข้าใจไหมเจ้าคะแต่มีเจตนาที่ไม่ดำไม่ขาวเป็นเหตุออกจากภพ อย่างนี้เจ้าค่ะ ฉะนั้นเนี่ย ผู้ที่ ตรึกนึกเอาโดยเข้าไม่ถึงก็ไม่เข้าใจระบบตรงนี้นะเจ้าค่ะแม้แต่พูดก็ยังมีผิดพลาดได้อย่างนี้เจ้าค่ะ เอาล่ะเจ้าค่ะ จันก็ พูดในพระสูตรเลยนะเจ้าค่ะ ทุกท่านเปิดไปที่หน้าที่ห้านะเจ้าค่ะ ขอให้ทุกคนทุกท่านตั้งจิตไว้ในภายในมีสติสัมปชัญญะเป็นปัจจุบันและเห็นกายอยู่ พระนครสาวัตถี พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พืชห้าอย่างนี้ห้าอย่างเป็นไฉนคือ พืชงอกจากเง่าหนึ่ง พืชงอกจากลำต้นหนึ่ง พืชงอกจากข้อหนึ่ง พืชงอกจากยอดหนึ่ง พืชงอกจากเมล็ดหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็พืชห้าอย่างนี้มิได้ถูกทำลาย ไม่เน่า ไม่ถูกลมแดดทำให้เสีย ยังเพาะขึ้น อันบุคคลเก็บไว้ดี แต่ไม่มีดิน ไม่มีน้ำ พืชห้าอย่างพึงถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้หรือ ภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่า ข้อนั้นไม่ได้ พระพุทธเจ้าข้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พืชห้าอย่างนี้มิได้ถูกทำลาย อันบุคคลเก็บไว้ดี และมีดิน มีน้ำ พืชห้าอย่างนี้พึงถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้หรือ ได้พระพุทธเจ้าข้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงเห็นวิญญาณทิฏฐิสี่เหมือนปฐวีธาตุ พึงเห็นความกำหนัดด้วยอำนาจความเพลินเหมือนอาโปธาตุ พึงเห็นวิญญาณพร้อมด้วยอาหาร พืชสี่อย่าง พืชห้าอย่าง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย วิญญาณที่เข้าถึงรูปก็ดี เมื่อตั้งอยู่ พึงตั้งอยู่ วิญญาณที่มีรูปเป็นอารมณ์ มีรูปเป็นที่ตั้ง มีความยินดีเป็นที่เข้าไปซ่องเสพ พึงถึงความเจริญ งอกงามไพบูลย์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย วิญญาณที่เข้าถึงเวทนาก็ดี วิญญาณที่เข้าถึงสัญญาก็ดี วิญญาณที่เข้าถึงสังขารก็ดี เมื่อตั้งอยู่ พึงตั้งอยู่ วิญญาณมีสังขารเป็นอารมณ์ มีสังขารเป็นที่ตั้ง มีความยินดีเป็นที่เข้าไปซ่องเสพ พึงถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดพึงกล่าวอย่างนี้ว่า เราจักบัญญัติการมา การไป จุติ อุบัติ หรือความเจริญงอกงามไพบูลย์แห่งวิญญาณ เว้นจากรูป เวทนา สัญญา สังขาร ข้อนี้ไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้าความกำหนัดในรูปธาตุ ในเวทนาธาตุ ในสัญญาธาตุ ในสังขารธาตุ ในวิญญาณธาตุ เป็นอันภิกษุละได้แล้วไซ เพราะละความกำหนัดเสียได้ อารมณ์ย่อมขาดสูญ ที่ตั้งแห่งวิญญาณย่อมไม่มี วิญญาณไม่มีที่ตั้งนั้นไม่งอกงาม ไม่แต่งปฏิสนธิ จิตหลุดพ้นไป เพราะหลุดพ้น ไปจึงดำรงอยู่ เพราะดำรงอยู่จึงยินดีพร้อม เพราะยินดีพร้อมจึงไม่สะดุ้ง เมื่อไม่สะดุ้ง ย่อมดับรอบเฉพาะตนเท่านั้น เธอย่อมทราบชัดว่าชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำทำเสร็จแล้ว กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มี เมื่อผู้ปฏิบัติเข้าถึงจิตตั้งมั่นแล้ว ในเวลานั้นก็จะเห็นว่ากายนั้นนั่งนิ่งเฉยไม่รู้เรื่องไม่ใช่เรา จิตที่ตั้งมั่นนั้นก็ไม่ใช่กาย ในเวลานั้นก็มีความรู้ว่า จิตที่ตั้งมั่นนี้ทำให้เกิดความสงบ ทำให้เกิดความไม่วุ่นวาย ในเวลานั้นขณะที่อยู่กับมรรค ก็จะเห็นกายไม่ใช่เราอยู่ตลอดเวลา มีความรู้ว่าร่างกายนี้เป็นของไม่สะอาด เป็นของปฏิกูล เป็นของน่าเกลียด เป็นของที่ต้องแตกทำลายสลายไป เมื่อร่างกายนี้แตกทำลายสลายไปอยู่อย่างนั้น บุคคลทั้งหลายที่มีชีวิตอยู่ก็เศร้าโศกคร่ำครวญพร่ำพรรณนาถึงกัน แต่ในภาวะความเป็นจริงแล้วในขณะนั้นจิตก็เป็นต่างหากไม่ใช่เรา กายก็เป็นต่างหากไม่ใช่เรา วิชาก็ตั้งขึ้นว่าจริงๆไม่ใช่เราตาย เพราะสัตว์ทั้งหลายไม่เคยเห็นจิตตั้งมั่นอย่างนี้ ก็เลยเข้าใจผิด ว่าร่างกายเป็นเรา เพราะจิตเข้าไปยึดว่าร่างกายเป็นเรา ก็เศร้าโศกคร่ำครวญจึงมีภพมีชาติ แต่เพราะว่าเห็นจิตที่ไม่ใช่กายอย่างนี้แล้ว ก็รู้ว่าร่างกายนี้แตกทำลายสลายไป แต่จิตที่ไม่สะดุ้งไม่สะเทือนนี้ ไม่ได้เข้าไปยึด ในกายนั้น เมื่อจิตไม่สะดุ้งไม่สะเทือน ไม่เข้าไปยึดในกายนั้น ก็รู้ว่าถ้าไม่ยึดก็ไม่มีภพ เมื่อไหร่ยึดมั่นถือมั่น ก็มีภพ ผู้ปฏิบัติ เดินมรรคอยู่อย่างนั้น ก็เห็นชัดตามความเป็นจริงว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เรา สุขทุกข์เป็นเพียงเวทนาขันธ์ที่เกิดและดับ สัญญาความทรงจำก็ไม่ใช่กายสัญญานั้นก็เกิดดับ สังขารความคิดปรุงแต่งก็ไม่ใช่กายสังขารนั้นก็เกิดดับ วิญญาณที่รู้แจ้งอารมณ์ทางตาก็เกิดดับอยู่ในขณะนั้น ผู้ปฏิบัติก็รู้ว่าก็เพราะว่าตายังมีอยู่ก็จึงมีวิญญาณรู้แจ้งอารมณ์ก็เพราะหูยังมีอยู่จึงมีวิญญาณรู้แจ้ง เสียงเพราะจมูกยังมีอยู่ยังไม่ตายจึงมีวิญญาณรู้แจ้งกลิ่น เพราะมีลิ้นปรากฏอยู่ยังไม่ตายจึงมีวิญญาณรู้แจ้งรส เพราะกายยังปรากฏอยู่ยังไม่ตายยังไม่สลายวิญญาณจึงรู้แจ้งอารมณ์ต่างๆแต่ในเวลานั้นก็เห็น ความมหัศจรรย์ว่าจิตที่ตั้งมั่นอยู่นั้น กับคงที่ไม่หนีไปไหน เพราะว่าในเวลานั้นมีอาการของความไม่สะดุ้งไม่สะเทือนผู้ปฏิบัติก็รู้ว่านี่คือ สมาธิสมาธินี้เองที่ทำให้จิตตั้งมั่นไม่หวั่นไหว สมาธินี้เองที่ทำให้จิตนั้นไม่มี ฉันทราคะในรูปในเวทนาในสัญญาในสังขารในวิญญาณ สมาธินี้เองที่ทำให้จิตนั้น ไม่หลงเข้าไป ยินดียินร้ายว่ารูปเป็นของเราเวทนาเป็นของเราสัญญาสังขารวิญญาณเป็นของเรา สมาธินี้เองพรากจิตออกมาจากขันธ์เหล่านั้น ในเวลานั้นวิชาก็ตั้งขึ้นรู้ว่าร่างกายไม่ใช่เราจิตไม่ใช่เรา ในขณะนั้นก็รู้ว่าเมื่อไหร่ที่มีเรา ในรูปในเวทนาในสัญญาในสังขารในวิญญาณ เมื่อนั้นภพชาติก็จะมีได้ ในขณะที่ผู้ปฏิบัติ เห็นกายเน่าเปื่อยสลายอยู่นั้นมีจิตมั่นคงอยู่นั้นญาณตั้งขึ้นเป็นอัตโนมัติแล้วผู้ปฏิบัติก็มีวิชาเกิดขึ้นรู้ว่าเพราะเวลาที่วิญญาณรู้แจ้งอารมณ์อะไรอะไร จิต ตั้งมั่นอยู่มาตรฐาน ในเวลานั้น ชื่อว่า ไม่ได้ยินดีไม่ได้ยินร้ายฉันทราคะไม่เกิด เมื่อฉันทราคะไม่เกิด ในเวลานั้นวิญญาณที่เกิดขึ้นดับไปก็จะหายไปเลย ถ้ายังมีเหตุอยู่วิญญาณก็จะตั้งขึ้นใหม่ รู้แจ้งอารมณ์แล้วก็จะหายไปใหม่ ฉะนั้นวิญญาณที่ดับไปนั้นก็จะไม่มีอีก แต่วิญญาณที่กำลังเกิดอยู่นั้นเพราะมีเหตุมีปัจจัย ถ้าหากว่ารักษาจิตอยู่อย่างนี้ไม่มีฉันทราคะ ก็เท่ากับว่าไม่มีน้ำเข้าไปรดพืช ที่มีแผ่นดิน ถ้าไม่มีน้ำเข้าไปรดพืชที่มีแผ่นดินตั้งอยู่พืชนั้นก็งอกขึ้นไม่ได้ เมื่อวิชาตั้งขึ้นตรงกับบัญญัติของพระพุทธเจ้า ผู้ปฏิบัตินั้นก็รู้ว่า รูปนี้ถ้าเวทนา รูปนี้เวทนานี้สัญญานี้สังขารนี้มีอยู่จริงแต่ถ้าไม่มีวิญญาณเข้าไปเกิดร่วมด้วยรูปก็ไม่ปรากฏ ถ้าไม่มีวิญญาณเข้าไปเกิดร่วมด้วยเวทนาก็ไม่ปรากฏ ถ้าไม่มีวิญญาณเข้าไปเกิดร่วมด้วยสังขารก็ไม่ปรากฏ ฉะนั้นรูปเวทนาสัญญาสังขารนี้เปรียบเหมือนแผ่นดิน วิญญาณนี้เปรียบเหมือนกับพืช เมื่อไหร่ที่วิญญาณเกิดขึ้นร่วมกับรูปถ้ามีกิเลสพอใจยินดีก็จะทำให้รูปเวทนาสัญญาสังขารตั้งขึ้นมาได้อีก เมื่อไหร่ที่มีรูปเวทนาสัญญาสังขารตั้งขึ้นมาได้เมื่อนั้นวิญญาณก็เกิดขึ้น ได้ ตราบใดที่วิญญาณยังเกิดขึ้นได้อยู่ ตราบนั้นวัฏฏะสงสารก็สิ้นสุดไม่ได้เมื่อผู้ปฏิบัติรู้อย่างนี้ก็กลัวกลัวภัยในวัฏฏะสงสาร ก็ส่งจิตขึ้นไปสู่ธรรมเมื่อส่งจิตขึ้นไปสู่ธรรมอยู่อย่างนั้นจิตก็วางเฉยในอารมณ์เมื่อจิตวางเฉยในอารมณ์และรู้ว่ารูปไม่ใช่เรา เวทนาสัญญาสังขารไม่ใช่เรา ในเวลานั้นแม้วิญญาณจะปรากฏกับขันธ์ไหนๆก็ไม่มีความทะยานอยากยินดีพอใจในขันธ์นั้นๆเพราะรู้ว่าขันธ์นั้นมีตั้งอยู่แล้วก็ดับไปมีตั้งอยู่แล้วก็ดับไป กลไกการทำงานมันเป็นแค่นี้เองมันไม่ใช่เราไม่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเราเมื่อไหร่ที่เราคลายความยินดีในรูปเวทนาสัญญาสังขาร ได้วิญญาณเหล่านี้เกิดขึ้นดับไปก็จะหายไปเรื่อยๆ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 ถ้าเรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้โดยที่ไม่เข้าไปยึดมั่นถือมั่น ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เมื่อไหร่ที่ถึงเวลาที่ตายกายนี้สลายวิญญาณก็จะสลายไปและเมื่อไหร่ที่ วิญญาณสลายไปในเวลานั้นจิตไม่มีความยินดีพอใจ ในรูปเวทนาสัญญาสังขารแล้วภพหน้าก็ไม่มีอีกเพราะว่าบัดนี้เราไม่มีความ พอใจว่ารูปเป็นของเราไม่ได้มีความเข้าไปยึดมั่นว่าเวทนาเป็นของเรา ว่าสัญญาเป็นของเราว่าสังขารเป็นของเราแล้วเมื่อไม่มี ความยึดมั่นถือมั่นแล้วแผ่นดินนี้ก็ตั้งขึ้นไม่ได้เมื่อแผ่นดินตั้งขึ้นไม่ได้ พืชคือวิญญาณนี้ก็ตั้งขึ้นไม่ได้เมื่อพืชคือวิญญาณนี้ตั้งขึ้นไม่ได้ภพไหนๆก็ไม่มี จิตหลุดพ้นจากกิเลสจิตตั้งไม่ไม่หวั่นไหวจิตไม่สะดุ้งก็รู้ว่าจบกิจแล้วเมื่อจบกิจแล้วจึงดำรงอยู่ เมื่อดำรงอยู่จึงยินดีพร้อมเมื่อยินดีพร้อมจึงไม่สะดุ้งเมื่อไม่สะดุ้งก็ดับรอบเฉพาะตนเป็นอย่างนี้ผู้เข้าถึงความเป็นพระอริยะรู้อย่างนี้ รู้ว่าขันธ์ทั้งหลายมีอยู่แต่ไม่มีญาณไม่มีกิเลสที่จะไปยินดีในขันธ์เหล่านั้นเพราะอริยมรรคมีองค์แปดเพราะโพธิปักขิยธรรม ประคับประคองจิตไว้อยู่เป็นเครื่องรองรับจิตไว้อยู่จิตนั้นจึงผ่องใสหลุดพ้นจากกิเลสด้วยประการฉะนี้ อันนี้นะเจ้าค่ะที่ อาจารย์พูดนี้เป็นเวลาที่ อยู่ในมรรคนะเจ้าค่ะ เวลาที่อยู่กับมรรคเนี่ยกลไกทำงานเขาก็จะทำงานของเขาเองเจ้าค่ะ พอเขาทำงานของเขาเองแล้วเนี่ยก็ไม่มีความเป็นเราเข้าไปเกี่ยวกับการรู้การเห็นนะเจ้าค่ะ วิชาก็จะตั้งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ ความรู้ที่หลั่งไหลออกมาที่เป็นวิชานี้ก็จะตรงตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสนะเจ้าค่ะ ฉะนั้นเนี่ย เวลาที่อยู่กับมรรค ในเวลานั้น ก็จะมีวิชาตรงตามที่พระพุทธเจ้าตรัส พระธรรมของพระพุทธเจ้าพระองค์ ปฏิบัติได้ และเข้าถึงอยู่และรู้และเห็นเป็นปัจจุบันนะเจ้าค่ะจึงเป็นพระธรรมเป็นบัญญัติที่พระองค์ทรงจำแนกแจกแจงเปิดเผยให้เรารู้และเข้าใจ ซึ่ง พระธรรมนั้นก็คือธรรมชาติทั้งหมดนั่นเองนะคะคือรูปกับนาม ธรรมชาติเหล่านี้เนี่ย พระพุทธเจ้าจะเสด็จอุบัติขึ้นก็ตามไม่เสด็จอุบัติขึ้นก็ตาม เขาทำหน้าที่ของเขาเกิดดับอย่างไรก็ยังมี การเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอยู่อย่างนั้นเหมือนกัน นะเจ้าค่ะ แต่พอพระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นมาในโลก พระองค์ นะคะเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบด้วยพระองค์เองแล้วเนี่ยพระองค์เกิดญาณทัศนะขึ้นมารู้เห็นธรรมชาตินั้น แล้วพระองค์ก็เลยนำธรรมชาตินั่นแหละคือพระธรรมมาบอกว่าธรรมะข้อนี้เป็นบาป ธรรมะข้อนี้เป็นบุญ ธรรมะข้อนี้ไม่ใช่บุญไม่ใช่บาป ธรรมะคือธรรมชาติข้อนี้ไม่เที่ยงธรรมะคือธรรมชาติข้อนี้เป็นทุกข์ธรรมะคือธรรมชาติทั้งหมดนี้ ไม่เที่ยงเป็นทุกข์แล้วก็ยังเป็นอนัตตาด้วย เป็นอย่างนี้นะเจ้าคะฉะนั้นเวลาที่พระองค์แสดงธรรมทั้งหมดถ้อยคำของพระองค์นั้นพระองค์เห็นตามความเป็นจริงไม่ได้คิดเอาตรึกเอาเจ้าค่ะ ฉะนั้นผู้ที่จะแสดงธรรมโดยคิดเอาตรึกเอาเนี่ยมีโอกาสผิดพลาดได้ แต่ผู้ที่ เข้าไปตั้งจิตไว้ในภายในและรู้เห็นธรรมตามที่พระองค์ตรัสเนี่ย จะไม่ผิดพลาดเลยมักเกิดขึ้นอย่างนั้นจริงๆนะเจ้าคะที่อาจารย์พูดออกมานี้ก็คือว่า อาจารย์ คิดว่าจะเป็นอุปการะ ต่อภิกษุผู้มีสมาธิแล้วแล้วก็ผู้เข้าไปเห็นธรรมคือเบื่อหน่ายกายแล้ว พอพิจารณายิ่งยิ่งขึ้นไป ตามที่อาจารย์กล่าวอาจจะมีสติเป็นอัตโนมัติได้ พอมีสติเป็นอัตโนมัติแล้วเนี่ยญาณเป็นอัตโนมัติแล้วกระบวนการเห็นกระบวนการรู้จะเป็นตามที่อาจารย์พูดทั้งหมดเลย ฉะนั้นในจังหวะนั้นเนี่ยท่านก็จะทำกิจให้ถึงที่สุดได้อย่างนี้เป็นต้นนะเจ้าค่ะ ฉะนั้นเที่ยวนี้ที่อาจารย์บรรยายจึงเป็นการบรรยายที่อยู่กับมรรค เจ้าค่ะ นะคะอยู่กับมรรคแต่เป็นผลนะเจ้าค่ะเป็นผลแต่วิธีที่ทำมรรคให้เกิดขึ้นนั้นนะเจ้าค่ะมีอยู่นะเจ้าค่ะแต่ว่าต้องรู้จักสติสัมปชัญญะจริงๆต้องรู้จักมรรควิธีจริงๆทีนี้ที่อาจารย์ไม่ได้บอกทั้งหมดนั้นก็เพราะสาเหตุว่าเกรงว่าจะเข้าใจไม่ตรงกันนะอย่างวันนี้หลวงพ่อท่านเข้ามาเนี่ย นะเจ้าค่ะ ท่านก็ มีสติสัมปชัญญะตรงตามที่อาจารย์ แนะพอสติสัมปชัญญะตรงกับที่อาจารย์แนะปุ๊บแล้วก็แนะวิธีมรรคอย่างเนี้ยหลวงพ่อก็ตั้งขึ้นได้เลย นะเจ้าค่ะคือเห็นได้เลยตามความเป็นจริง ซึ่ง ที่ผ่านมาก็เลยรู้ว่าอ๋อที่เราแช่อยู่กับอุเบกขาตลอดเวลาเนี่ย แม้ว่าจะเห็นวิญญาณเกิดขึ้นหายไปวิญญาณเกิดขึ้นหายไปมันก็เป็นเพียง วิญญาณัญจายตนะเท่านั้นเออแต่มันออกจากวงจรนั้นไม่ได้สักทีมันก็รู้มาตลอด แต่พอ อาจารย์บอกมรรคอย่างเงี้ยโยมอาจารย์บอกมรรคอย่างเงี้ย มันออกมาได้เลยมันไม่อยู่ในวงจรนั้นอีก นะก็เข้าใจอย่างนี้นะเจ้าค่ะฉะนั้นเนี่ย เอ่อสิ่งสำคัญตรงนี้พระพุทธเจ้าให้ความสำคัญว่า กัลยาณมิตรเป็นทั้งหมดของพรหมจรรย์ นะเจ้าค่ะ วันนี้หลวงพ่อก็บอกว่าเนี่ยถ้าอาตมาไม่บ่มอินทรีย์มาดีเนี่ย อาตมาก็ไม่ฟังสิ่งที่อาจารย์พูดสิ่งที่โยมอาจารย์พูด แต่เพราะว่า บ่มอินทรีย์มาดีเดินบิณฑบาตก็สวดปาฏิโมกข์ บางทีก็สวดธรรมจักรแปลสวดอาทิตตปริยายสูตรแปลอนันตลักขณสูตรแปลแล้วก็ฟังธรรมวิทยุที่โยมอาจารย์ถวายไปตลอด ก็ไม่ได้ขาด ทีเนี้ยมันก็เห็นร่างกายเป็นกระดูกบ้างเห็นกายสลายกายอะไรต่างๆบ้างมันก็วนอยู่ใน วงจรของอรูปเห็นวิญญาณตั้งขึ้นแล้วหายไป อย่างเงี้ย เอ่อแต่ ไม่เข้าใจ ว่าทำไมมันออกไม่ได้ อาจารย์ก็เลยบอกก็เพราะว่ายังไม่เห็นจิต ไอ้ตรงนี้อาจารย์ไม่อยากพูดมากเดี๋ยวจะเป็นปัญหากับระบบสังคมนะเจ้าค่ะ ฉะนั้น อาจารย์ก็เลย กราบเรียนท่าน ว่า เนี่ยใช้มรรคอย่างนี้ พอกราบเรียนใช้มรรคอย่างนี้ปุ๊บ ท่านก็บอกอืมเนี่ย ถ้าบ่มอินทรีย์มาไม่ดีจะไม่ฟังเลย แต่เพราะว่าบ่มอินทรีย์มาดีเลยฟังพอฟังแล้ว ญาณก็ตั้งขึ้นเป็นอัตโนมัติเลย บัดนี้ไม่ไม่คล่องไม่สงสัยแล้ว <laughs> อย่างเงี้ยเป็นต้นนะเจ้าค่ะเอาล่ะอาจารย์ก็พูดความจริงอย่างนี้ความสุขก็มีอยู่แก่อาจารย์อย่างนี้อาจารย์ก็อยู่กับพระธรรมของพระพุทธเจ้าอย่างนี้ท่านใดจะเชื่อก็เชื่อท่านใดไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรแต่ท่านใดหวังความสิ้นทุกข์ก็ขอเชิญนะเจ้าค่ะเชิญเข้ามาเป็นสักขีพยานในคำสอนของพระพุทธเจ้าร่วมกัน ประกาศพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าคือพุทธพจน์ร่วมกัน นะเจ้าค่ะถ้าสนใจสมัครเป็นนักเรียนพุทธพจน์ก็ ติดต่อกับข้อความด้านล่างที่ ศาสนาทายาทได้ปักข้อความไว้นะเจ้าค่ะปักหมุดไว้แล้วก็ ท่านใด อยากจะร่วมบุญบวชพระภิกษุ กับอาจารย์ในวันที่ที่ห้ากรกฎาคมที่จะถึงนี้นะเจ้าค่ะก็ตามกำลังศรัทธาซื้อบาตรซื้อบริขารต่างๆหรือเป็นเจ้าภาพถวายหนังสือพุทธพจน์พระดำรัสคำสอนของพระพุทธเจ้านะเจ้าค่ะชุดละ สองพัน บาทถวายพระอุปัชฌาย์พระคู่สวดนะเจ้าค่ะแล้วก็พระนั่งปรกเจ้าค่ะก็ตามกำลังนะเจ้าค่ะช่วงนี้ก็บอกบุญบวชพระภิกษุเพื่อจำนำพรรษานะเจ้าค่ะที่จังหวัดตราดสองรูปเจ้าค่ะวันนี้ก็หมดเวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะเจ้าค่ะแล้วค่อยพบกันใหม่ ใน วันพรุ่งนี้ที่สะดวกแล้วก็ถ้าไม่สะดวกอาจารย์จะบอกล่วงหน้านะเจ้าค่ะวันนี้หมดเวลาเพียงเท่านี้กราบนมัสการลาพระภิกษุสามเณรทุกรูปด้วยความเคารพอย่างยิ่งเจ้าค่ะ สวัสดีญาติธรรมทุกคนทุกท่านเพียงเท่านี้นะเจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะ